พวกาหาพเ่อจะเห็นนำโผูกไว้เนาะเพาว่าหาหารอยหายง่ายแล้วก็พงมากเทกอ่งงมันก็จเป็คนสวยคสวยงามเนาะคอนคนสวยงามของคนเนาะ คนไทยสบายดี FC ทุกท่านเนาะจ้าบอกว่าจะเป็นทางไทยหรือว่าทางลาวเนาะหรือว่าทางประเทศเนาะจ้าทุกคนวันนี้ว่าผมขนงด้าคือเกานะ่าเนาะข้างช่องได้ดาช่ไหมวันนี้น้องด้าสิพาทางผู้ชมไปชมบรรยากาศออยู่นาหางของแม่เจนะเรเนาะหรือว่าตลาดอยู่นาหางแม่เจรว่าจะเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวน้องด้าสิพาทางผู้ชมไปชมกันเลยมาจ้าเนาะวันนี้น้องดากำลังอยู่ที่ซันซีไอซันฟามเนาะ ดวงดาวจิตาถามไปชมลงไปชมกันรอกว่าบรรยากาศนาหา่างสิตคือขืนสำนัยเน,นะเป็นไรนะจ้ามีดวงดาวลงมาสันจีนะมันมน่ารักเอานอ้โซ่หนึ่งก็จะเป็นกภาษาเนานะมาปกกปพอมมอ,องมองมันฟ้าเลยนะ จีของเพนก็แบบว่าอยู่ได้ห่างเนาะยังลงดายัาง,ยางมาถนอกอยู่เวลาลงมาสันจีเนาะพอมีสามสันเนาะทุกคนไม่ของกินเนาะไม่เจออ่าแบบ อ๋ยไงคือเน้นท้องกินหลายกว่าเสือหาน้อกาลสิพาทำชุดออกห่างแล้วเนาะพวกก็กำลังจะเตรียมนะวันเซตเปนคริสต์มาสเน้อนาหางแต่ว่าเพิ่ท่านเห็นแล้วเนาะกำลังจะเตรียมกันอยู่เนาะจะนี่ก็คืออยู่นาหางไม่เจอเนาะบรรยากาศร่าสุดเนาะสวยงามเนาะ เวลานะสลลเสร็จวลาสุคนที่เราหน้เนีมาตอนนั้นางไม่เนนาะม่เห็นนะเออนนี้เนาะนี่ยีหอยใหญ่พอบาแบงก็ <c ười> อหอยสังนะทุกคนัเนเห็นใจกงนะ เนี่ยเราแต่งก็วันนี้ก็จะเป็นชุดส,สีชุดนึงน้องดูนะค่ะเ <ฮะ S 2> มเจอร์เนาะบางฟังนั้นคือหอยฝงเนาะหรือว่าคือหอยแบบหอยสังเงียงเนาะแล้วบางทางเนี่เพิ่อนจะอาบปากกว้างเนาะที่กระซุ่มบ้าเอลาไปนอนรองดาก็ได้ใส่งายเนะออาะคูณแตบงานถึงเนาะเป็นงานลอง เป็นซุเ r อผีวดยานร้าอา,า,าหารนะลาเสืาทีนชชต่อนะในราทานทุชชมอันนี้นมมก็เป็นงานเา่ง่ายว่าบุดวา่ารูซนอาหารเนาะไปใส่สีไล่ไหลนะคนเจป็นปุ๊บเป็นกุ๊บเลยเนาะนแล้วเราได้เสื้ผ้าทานู้ชมขอไปชมบรรยากาศแล้วจ้าไปกันเลยเนาะ ซนนี้จะเป็นกระนำเล็กเลนเนาะชืสเซฟี่อารเนาะอันนี้คือช่างของงานเนะาะแต่ทุกก็อาจะเป็นส่วนอาหารละกรก็เลนต์้ีสดเนาะเออ ไปาเสร็่าเลยงามเนาะคนเนวจะจบไปุ๊บไปเนาะสวยงามแห่งข้าสิาเาขเไเไา,เาขไปทางใดก่อนเนี่เนาะเพราะว่าบาาั้ง,งาากว่างเน,เนาะทุกคนสเทตไหก่างแหงเนาะจุดเดียจะเปเจอเซฟีเนะะาะเสร็าไปถ่ายบนคาอยู่ไหน เด้อครับห้า,มหามโม่กันเด้อเพราะว่าโม่เขาบวาเห็ุแล้วนะโม่เขาหายเราบมากับโมนะ่เนาะวันวนะี้เนาะแต่โม่เพิ่นไปอยากออกกล่องเนานะแล้ออกตัวเดียวนะมันต้องใช้ข้อจุดใดดีดนี่ตอนนี่น้องด้ก็อ,อยู่หน้างานเนาะน้องด้าใช้สายทางผู้ชมเบิง่ง กาแฟน้ำผี้งหว,วานน,ะน้ำผึ้ฟ้าหวานเนาะข้างบนมีครบเลยเนาะคุณดา้พาเดินหมอกแล้วเดินลำต้องเน,นาะพาเดินทะลุเลยเนาะไมยงามเนาะ ท้องไส้แล้วไม่ได้เนานากระพเคยมาเดินทางเลยนอกจากทุกคนนี้จะเป็นน้องนี่จะเป็นรถเอ่อ นะสนใจหาคนอนาะดอกแบบสวยงามเนาะสวยงามแฮงหางแตละหางจะมีจุดเด่นของผลเนานะออกแบบโคือไผเนาะกละอนเห็นองด้าเห็นเนาะออกแบบแบบคนละแบบเลยเนาะะแต่ว่าก็สวยงามคนละแบบเนาะรู้ละลฟ์สไตล์เนาะ อยู่หน้าห้างอะไรไม่รู้พวกห้างคุณจะเห็นนำผูกไว้เนาะาว่าหางหน่อยหางใหญ่แล้วแบบตึกเนาะทีนังดาสังเขียนมาเนาะคุณจะเห็นบอนำผูกไว้ทุกบอนแล้วเนาะกับทุกบอนเลยเนาะทีนังดาเห็นมามาจากทุกท่นไปนำ บนนี้ก็จะเป็นจุดทรงเรียวอะไรนะเนาะจุดสแตฟฟี่อะไรเนาะสวยงามสวยามให้เงาะสาทุกคนถึงกันเนาะจะเป็นไฟวาวเนาะโคตรสวยเลยเนาะทางด้านฝั่งใกเห็นทางไหนเนาะทางน้านเขบอกเคยมาเนาะสาธทุกคนไม่ได้ยังาด้ผ้าหมว่วงมาเนาะตามใหแสงสีเนาะไฟแสงสีนะสงสลายเนะาะทุกคนสวยงามให้ด้านนี้ก็จะเป็นบาวาเพิ่นเอ่อ ไปตลาดหรือว่าไปสุกอาหารกับอะไรเนาะแต่ข้างในเห็นเป็นสวนอาหารเนาะดนตรีเพลินเสพดังดแล้วดองดาวเร่โบดีเขาเป็นอะตรทุกคนอะไรข้าวกระหล่อดันหนอกแล้วเนาะจัดสวยงามเนาะอคอนคอนคอนสวยงามของฝนเนาะ ตึกไหนงามงามเนาะทุกคนทุกคนซื้อตึกเองาอาร์วีนิวเนะาะดาราดราสิพาผ่านผู้ชมขึ้นไปชมบรรยา,ากาศเนาะจ้าทุกคนไปกันเลยเนา,จานะจ้ะเนาะดาราดราเอาพีิกกระค้อให้เนาะพุชแมนตึกอตอดอราดราเอาซื้อพริกกระค้โถนหลายๆเนาะตึกอาร์วีนิวใช่ไหมอาร์วีนิวเนาะไปกันเลยเนาะจ้า,จา,าไปขึ้นไปเบิง่งกุ๊ก มันได้ไหมเนาะเขาจะออกแบบว่าออกแบบแบบคลายโบราณเนาะแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบดมัมแนนเนาะโมแนนเขาแบบไม่เสียงกรุบๆเน,ะน,นาะเวลาอย่างนรักษาแบบโบร่านหนอ่อยเนาะยังเดิน่าพัฒนาธรรมเนาะไม่ทางไปไม่ทางบอกไปบีเจดังเนาะ ประตูสองอ๋อคือน่าข้างบนจะจะเป็นข้างานเครื่องเครื่องเผ็ดนึกเขื่องเผ็ดเครื่องสำอางอะไรนึกแล้แบบสวยนึก ซิ้มน,นะนนอำบลจำนี้นนอ,อแล้วเขาพักถึงที้าาวิ่งสถานะชมวิวสูงนะทุกคนนก่นกลานเอ,อลล่อลานังของตัวอะรนรคนนักไฟสระนักไฟสระนั่นนะนะ คณะศิษย bon ์ตลาดน้องดาวเบาเนาะก็คือเป็นเป็นสุม <c oughs> <terms who S 1> ุนหารเนาะเปิดเปิดเพลงเสียงดังพอเปิดเล่นสดเนาะเป็นจัดงานอะไรเนาะสุดเขื่อนอยู่ตลาดเป็นปิ้นลิคัสิน้องดาวเบาอย่าขอไปเนาะแล้สิมาเบิ่งมาทานแบบออมแอมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะจ้าไมวสวยเนาะในน้องดาขึ้นมาสันซองเนาะ ถ้าจะสมมติว่าเลยนะาะน้าเพลงก็จะเป็นเป็นวิธีอัดซ้ายซีนำเงินเนาะบนบางมิวมุมนี่คืองามแหงเนาะทุกคนเนาะทั้งวิวสูงเนาะเอาล่ะนะจ๊ะทุกคนน้องดางกับว้าทานผู้ชมมาชมเอ่อ ในงานน้องงานเอ่อหรือว่าเป็นบูธอาหารเนาะแล้วก็เป็นส่วนอาหารกับแม่นเนาะแบบเพิ่นเล่นดนตรีสดเนาะอยู่ข้างในหรืวอ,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 รวอว่าข้างล่างน้องดาเนาะน้องดาเราบด้เข้าไปเนาะเพราะว่าเอ่อเสียงเพลงคุดังเนาะอย่าติดลิขสิทธิ์กับแม่นเนาะแบบว่าน้องดาได้พาท่านผู้ชมมาชมเอ่อบรรยากาศเล็กน,น้อยข้างๆเนาะหรือว่าทาั้งหนา้าเนาะด้านหนา้าเนาะอันนี้น้องดาขึ้นมาซันซองเนาะท้องห่างก็คือชมวิวกับแม่นเนาะไปเดินทางสวยงามเนาะ สวยงามออกแบบแบบโบราณเนานะยังแบบรักษาใหม่ใหม่ยังใหม่เป็นเป็นใหม่แนวแข็งอยู่เนาะวันะนี้น้องดาที่เขาจบคลิปวันนี้นะจา้าทุกคนหัววิวงามเนาะ <c oughs> ก่อนสิจงากันอย่าลืมกดไลค์ก, like, กดแชนะร์กดซับสไครต์ให้น้องดาด้วยนะจ๊ะเพือ่อเป็นกำลังใจให้น้องเนาะแล้วก็พาซองน้อยในอกออกอ้อมใจของพี่น้องนะน,อนะนําเเ้อน้องดาสิแดดมีกำลังใจเหตุผลต่อไปนะจ๊ะทุกคนวันนี้น้องดาเขาัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีแลวสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคนขอกนคลิหนาะ